รีนะครับ ผัวมากวันนี้ เป็นขอถือเพลงเนาะ คือจังบาปที่สร้างสูบยา เข้ามายำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ให้ยากนำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็นจักที
นี้ผมพาทุกคนมาดูด้านหลังของ rack ของผมเป็น 6U เป็น 6U ครับผม วันนี้ก็มาเช็คดูสายด้านหลังของ FC การวางสายด้านหลังเป็นยังไงบ้างเนาะครับ <laughs> ของผมเป็นแบบนี้ครับ นี่ข้างบนก็จะ ตัวนี้จะเป็นไมค์ครับ ไมค์ลอย ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊ก ชุดปลั๊กไฟครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น cross สามทาง คอมเพรสเซอร์ แล้วก็ EQ 1 2 3 4 5 6U ของผมได้ห้าชิ้นครับผม ตัว EQ นี่ก็จะเป็น 2U แล้วครับ 1U 2 4 6 ได้ 6U ครับ ใส่ได้ห้าชิ้นในนี้ครับ ในนี้ไม่มี power ครับ มีแต่เครื่องปรุงเซต วันนี้ก็เอาชุดเซตอนาล็อกมาจัดเรียงให้ดูสวยงามครับผม นี่ครับ ปลั๊กไฟก็โซนนี้ นี่ครับ เอาไปนี้เลย แล้วก็ม้วนไว้อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆครับ ผมก็เก็บง่ายๆอย่างนี้แหละเนาะ สายไฟครับ ส่วนชุดเชื่อมต่อนี่ครับ เราก็จะเอาไว้เชื่อมต่อกับ power และชุดไมค์ power ครับผม นี่ครับ แล้วก็สัญญาณจากมิกเซอร์ครับ เข้ามาใน EQ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงรบกวนนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนทางหลวงครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นไมค์ลอยที่ใช้อยู่ แล้วก็ถนัดใช้ตัวนี้ครับผม ผมถนัดใช้แบบนี้ครับ จูนคลื่นความถี่เองครับ ของโปรยูโรเทคตอง 7 ครับ นี่ครับ ของเพื่อนๆใช้รุ่นไหนดีแนะนำกันด้วยครับ ไมค์ลอยยี่ห้อไหนดีครับ แต่ผมว่าผมยังใช้ตัวนี้ เพราะว่าใช้งานน้อยครับ ใช้งานน้อย ส่วนนี้เป็นปลั๊กไฟครับผม อันนี้ก็เป็นของโปรยูโรเทคเหมือนกันครับ ยาวเลยนะครับเนี่ยครับ ก็ไม่ได้เชียร์บริษัทเขานะครับ แต่ผมใช้แล้วก็มันเข้ามือดีเนาะเรียกว่าใช้ถนัดใช้ แล้วก็มันโอเคสำหรับผมนะครับ นี่โปรยูโรนี่กับโปรยูโรครับ cross 3ทาง ส่วนนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นนี้ครับ มาจากก็เป็นของจีนของนำเข้า ตัวนี้คอมเพรสเซอร์ครับ แล้วก็โปรยูโรเทคนะครับ FCS 966 ใช้ดีครับ สไลด์ดีครับ เหนึบๆดีครับ นิ่งดีครับ นี่ครับเซตของ 6U อนาล็อกนะครับ ได้ 6 ชิ้นนะครับ ไมค์ลอยปลั๊กไฟ cross คอมเพรสเซอร์ แล้วก็นี่ครับ EQ ครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมสวัสดี FC แล้วก็ชมรมคนรักเครื่องเสียงแห่งประเทศไทยทุกท่านเลย เสียงดีหรือไม่ดีนั้นมีอุปกรณ์ชี้วัด แค่ฟังหรือเปล่าครับผม หรือว่าอุปกรณ์ปรับเสียงนะครับ จะต้องใช้ถึงขนาดไหนเนาะเพื่อนๆ จะทำให้เรียกว่าเสียงดี ที่จริงเสียงนั้นก็เป็นรูปแบบของการนำเสนอนะครับ แต่ว่าถ้าฟังแล้วเข้าใจพอดีก็จะประมาณไหนกับอุปกรณ์ของเราที่เรามีอยู่ หรือฟังแล้วรู้สึกว่าฮึกเหิมหรือต้องการให้ผู้ฟังฟังแล้วมีความสนุกสนานเนาะมันต้องใช้เครื่องประมาณไหนนะครับ ผมไม่อยากจะระบุเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งประเภทอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับ ใช้ให้มันพอดีให้พอดีให้พอควรกับหน้างาน แล้วก็งบประมาณของตัวเอง แล้วก็ค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าจ้างของผู้จัดที่ว่าจ้างตรงนั้นนะครับตามเป็นจริงแล้วอุปกรณ์ก็มีไม่เยอะครับผมก็จะเป็นพวก EQ Cross นะครับเป็นหลักนะครับพวกไฟสัญญาณอุปกรณ์ mix อุปกรณ์เหล่านี้ก็จะเป็นตัวสำคัญอยู่แล้วการปรับก็ขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับ ปรับเสียงจะปรับออกแหลมออกเสียงกลางเยอะหน่อย หรือว่าเบสเยอะหน่อยก็อยู่กับสถานที่ด้วยดังนั้นผมก็มีรูปแบบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าอุปกรณ์แค่นี้จะเพียงพอสำหรับทุกท่านไหมนะครับ ก็จะมีทั้ง power power เสียงเบส power เสียงกลางครับผม แล้วก็ถ้าเป็นงานเวทีก็จะมี power ประเภทขับมอนิเตอร์ ก็เอาตามความพอดีของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power เป็นมิก เป็นชุดเครื่องปรุงต่างๆ จัดให้มันพอดีกับหน้างานแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราลองมาฟังน้ำเสียงของ ตู้12 นิ้วคู่นี้ดูครับ ก็เริ่มได้ฟังแล้วพวกเรารู้สึกเข้าใจ มือซาวด์เข้าใจ คนที่ฟัง หน้าเวทีก็เหมือนกันครับ ไม่ต่างกันจาก ซาวด์นะครับ เอาเป็นว่าหาชุดเครื่องปรุงที่พอประมาณพอดีกับงานที่เรารับแล้วกันเนาะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่รับงานประเภทเวที หรือถ้าเป็นงานเครื่องไฟนะครับ ก็สำรวจดูนะครับ ตู้ลำโพงต้องใช้ประมาณไหน ตู้ลำโพงต้องใช้เบสกี่ลูก ใช้เสียงกลางกี่ใบ ต้องแขวนสูงไหม หรือว่าต้องวางยังไง อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของ เจ้าของเครื่องงานเครื่องไฟเครื่องเสียง ที่หน้างานของท่านด้วยครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกับดีสบายอ้ายวสันต์คนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ เครื่องเสียงเครื่องไฟเอาไว้รับงานหรือว่าเอาไว้เล่นที่บ้านนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มองหาอยู่ก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันเข้ามา หรือถ้าเพื่อนๆมองหาชุดมินิชุดรับงาน หรือว่าเปิดกินเลี้ยงเล็กๆ หน้าบ้านเบสคู่ เสียงกลางคู่นี้ก็ผมก็จะมีเบอร์ฝากไว้ด้านล่างให้กับผู้ติดตามนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ร้านไข่มุกเซ็นเตอร์โคราชหรือว่าดีสบายอ้ายวสันต์ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม หรือว่าสงสัยเกี่ยวกับ ลำโพงเครื่องเสียงก็สอบถามกันได้นะครับ กับดีสบายอ้ายวสันต์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ